มันกิ๊กกักยังวะ
ดีค่ะพวกเรา
พระจันทร์ยิ้ม
พระจันทร์ยิ้ ม เอ๊ะ ชอบของคนนั้นไป
เอาไม้รวมเอาเอาไม้
พระจันทร์
มันเริ่มต้นตั้งตำถาดเลยหรือไงวะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเราพระจันทร์ยี่เป็นวันหยุดนะคะเป็นวันแม่เราจะมาทำของแซ่บแซ่บให้คุณแม่กินกัน
ดีค่ะพวกเราพระจันทร์ ให้คุณยายกินด้วย
ใช่เพราะแม่ยายก็คือแม่ของแม่
ประเด็นคือเรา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 จ้องมองวัตถุอุ๊ย
นี่เราก็จะทำตำถาดนะคะแต่เราขาดของทะเลเราจะไปซื้อที่ตลาดท่าตะขอ
ใช่ที่อำเภอเราจะมีตลาดอยู่สองตลาดใช่ไหม
คือตลาดหนองยาป้องแล้วก็ตลาดท่าตะขอ
แต่ตอนนี้วันศุกร์ตลาดท่าตะเคอเปิดตอนเช้าจะทันไหมลูก
ไม่รู้แต่
มาลุ้นกันว่าเราจะไปทัน วัตถุดิบ อันเลอค่าของเราหรือเปล่าที่ตลาด
ท่าตะขอ
ไปเลย
ไปเลย
ตรงนี้จะสร้างเป็นตลาดน้ำแห่งใหม่ของตำบลท่าตะคร้อ อำเภอหนองหญ้าปล้อง ไว้สร้างเสร็จเรามาเช็คอินกันนะคะ
ทำไงดีเพื่อนๆ ตลาดนัดของเรา เขากำลังจะเก็บของหมดแล้ว กุ้งไข่ยังไงคะ กุ้งตัวไหนนะว่ามา แบบนี้เหรอ แบบนี้เอาไปทำอะไรอะกินกับส้มตำอะค่ะ อ๋อส้มตำกุ้งขาวจ้า ข้าวไข่ยังไงคะ โลเท่าไหร่สองร้อยยี่ ที่บ้านนี้แล้วไง ค่ะ เพื่อนๆสรุปแล้วพวกเรา พวกเราชวด <laughs> แต่พวกเราก็จะตำกันนะเพราะเรามีคือเรามีวัตถุดิบอันเหลือค่าอยู่ที่บ้านของเรา ที่มันเป็นการรอคอยมาประมาณสักกี่ปีได้ มันประมาณมันมันหลายปีมากกว่าจะได้วัตถุดิบอันเลอค่านี้มาเพราะฉะนั้นตำถาดของเราในครั้งนี้มันจะต้องเป็นอะไรที่ สุดยอด แต่เนี่ย ถึงเราจะไม่ได้เอ่อวัตถุดิบ จากตลาดท่าค้อของเราในวันนี้เราก็ได้กุ้งไปหนึ่งอย่างใช่ไหมแต่เรายังมีนี่ กล้วยทอดกินแก้ขัดตอนนี้โซ่รู้สึกน้อยนิดนึง ช่วยไม่ได้อะเรา มาช้าเองเหรอเนาะ แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่เรา
จะเก็บของเลอค่าของเรา
จะต้อง จะต้องเปิดตัววัตถุดิบอันเลอค่าของเรา หลายครั้งที่พวกเราท้อ
แล้วเราจะตัดมันเราจะตัดมัน เราจะ ตัดมัน
ก็เราจะหันไปมองสิ่งนี้ เพราะมัน
เอะอะจะตัดอย่างเดียวเลยโซ่
เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะกินแล้ว
การสู้ เพื่อเอาชีวิตรอดมันคือยังไง อ๋อ เปิดตัววัตถุดิบอันเลอค่าของเราณบัดนี้ มะละกอ อันนี้เราจะเอามาเป็นวัตถุดิบในการตำถาดของพวกเราให้คนสำคัญของเรากิน ขอบคุณนะเจ้ามะละกอ ที่เธอสร้างความพยายามให้เราเห็นว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ไม่ <laughs> ความพยายามที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น และฉันจะเอาเธอมากินนะ ขอบใจมากเลย
ขอบใจมาก มีดอกเต็มเลยค่ะทุกคน
นี่นะเพื่อน
อุ๊ยอุ๊ย
เพื่อนเพื่อนเอาดนตรีซาวใหญ่เลย
ทำไทยได้ดำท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 ำไทยได้ดำทำทำ
โอ้ ยเอาลูกเดียว มันเป็นลูกคู่
ทำทำ ทำอ้าว
โอ้ย เข้าตา มาแบ่งงานนะ โซ่ ทำไร
เอาผักไปล้าง
ล้างผักส่วนแม่ ปอกมะละกอสับมะละกอ ล้างกุ้งล้างอะไรต่ออะไร แล้วก็ช่วยกันตำโอเค
เราจะไปเก็บพริกกันนะคะทุกคนเสร็จแล้ว
อันนี้คือจัดจานใช่ไหมคะ เสร็จแล้วโซ่เอาไปเสิร์ฟยายนะ
แล้วตำถาดเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟยายเนื่องในโอกาสวันแม่กันค่ะ
อุ้ยหก
อยู่กับช่วงหิวแสงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรทุกคนชะอมค่ะชะอมค่ะทุกคนชะอมค่ะทุกคน เอาขี้กุกออกไปหมด อืม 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 ฟันฟันเลย
โอ้ ปิดคลิป ปิดคลิป